ว้าวข้างบนนี้อากาศดีเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้ชายเกิลเธอก็อยู่ข้างบนเยอะเกินไปหน่อยนะ
โอ้บนนี้มันแบบว่าปลอดโปร่งนะรับอากาศบริสุทธิ์แบบว่าอยู่จุดที่สูงที่สุดนะ
โอ้ที่เขาบอกว่ายิ่งสูงยิ่งหนาวมันเป็นแบบนี้นี่เองเหรอเนี่ย
ก็ใช่นะสินี่นี่นี่ฉันอยู่นี่ฉันอยู่
ไหนไหนชายเกิลอยู่ไหนล่ะ มองไม่เห็นเลยแฮะ
นี่
เอ้ามองไม่เห็นไม่รู้ขึ้นไปได้ยังไงทุกคนอย่าหาทำเหมือนชายเกิลนะการที่ไปอยู่บนนั้นได้นี่แสดงว่า
ปีนเก่ง
ต้องเป็นคนมักใหญ่ไฟสูง
ปีนเก่งตั้งหาก
ไม่ใช่คนเรียนสูงแล้วจบมาทำงานสูงทำงานในที่สูงๆเป็นแบบนี้นี่เอง
เออชายเกิลยังเรียนไม่สูงพอแต่ชายเกิลได้อยู่สูงน่ะ
โอ้ได้ทำงานสูงสุดยอดไปเลยว่าแต่ชายเกิล
โอ้
ว้าวนั่นไงยิ่งสูงยิ่งหนาวของจริงซะด้วย
โอ้ยน่า ทีมทีมทีมโอ้ย
ร่วงลงไปแล้วทุกคน ตามลงไปดู
โอ้ย
ชายเกิลเป็นไงบ้าง
โอ้ยฉัน
ส่งโดรนลงไปดู ปึ๊บ
เอ้ย ไส้หักเลยน่ะ
ไม่ต้องห่วงบันนี่กำลังลงไปช่วย <coughs>
โอ้ย โอ้ย
โอ้โฮปวดก้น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 
รู้ไหมฉันลงแบบไหนฉันลงแบบหน้าทิ่มเลยน่ะ
โอ้ชายเกิล เธอรู้ เธอรู้ไหมว่าฉันลงแบบไหนฉันลงแบบขาหักเลยเนี่ย
โอ้ย
โอ้ยโอ๊ยขาค่อนข้างที่จะไม่มีแรงแล้วทุกคนทำไงดีนะ
โอ้
อย่างนี้ต้องขี่รถไปดีกว่านี่เรามาสำรวจเมืองใหม่นั่นเนี่ย
ก็ เออเมืองนี้ใหม่เหรอ
ใช่ นี่ชายเกิลตั้งแต่เจ้าหนอนสะพานหายไปตั้งนานไม่รู้ว่าถิ่นกำเนิดของหนอนสะพานยังอยู่ตรงนี้หรือเปล่าน่ะเราไปสำรวจกันดูไหมนะ
ก็ดีนะ เอ๊ะแต่ถ้าเจอมันแล้วเราก็ต้องอย่าไปปลูกมันนะถ้าปลูกเมื่อไหร่โดนงาบแน่เลยน่ะ
ทำไมมันถึงชื่อหนอนสะพานน่ะทุกคนรู้ไหม
เอ๊ะ
ไม่รู้แฮะ ไม่ตอบ ไม่ตอบก็คือไม่รู้นะ
ทุกคนรู้หรือเปล่าเออแต่ถ้าไม่ตอบก็ไม่รู้จริงๆมีใครตอบไหม
ใช่ไม่รู้ก็ไม่ต้องพูด ไม่ตอบไม่พูดเบเบ้เบเบ้
เออเออ แต่ชายก็ว่าชายก็รู้นะมันน่าจะเกิดใต้สะพานแน่ๆเลยเออจะขึ้นด้วยโอ้โอ้
ก็เธอทำอะไรของเธอเนี่ย
โอ้ พอดีฉันอยาก เห็นด้วยว่าเธอทำอะไรน่ะ เชิบ ไปสำรวจกันจ้า
โอเค รถเราลอยได้เราไม่ต้องห่วงเลย
โอ้แค่อย่าน้ำมันหมดก็พออย่าชนต้นไม้ก็พอ
โอเค let's go
อ๋อไหนๆก็ลอยแล้วลอยไปตรงสะพานเลยดีไหมล่ะ
เพราะมันจะเร็วเกินไปนะถ้าเราไปถึงสะพานเลยแต่ก็ดีเหมือนกัน let's go
อย่าทำให้มันยากไปเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยชนอะไรอะ ชนยอดไม้
ชนยอดต้นไม้น่ะ
โอเคโอเค
<chuckles>
ไปจ้าสะพานไหนนะมันมีหลายสะพานเหลือเกินมานี่
บันนี่กำลังจะไปดูอยู่ว่าหนอนสะพานอยู่สะพานไหน
เอ๊ะ
เราต้องขับผ่านหลายสะพานเราถึงจะรู้นะชายเกิล
แต่ว่ามันก็หลายปีแล้วนะที่เรามาดูหนอนสะพานกันนะที่เราโดนหนอนสะพานไล่
ใช่ 4-5 ปีได้แล้วมั้ง
4-5 ปีผ่านไปหนอนสะพานจะยังอยู่ไหมนะ
ไม่รู้ต้องไปดูใกล้ๆน่ะ
เอ้ยเกือบชนต้นไม้
นี่ฉันจำได้ว่าเราเจอหนอนสะพานแถวนี้นะนี่แถวสะพานตรงนี้แหละ
โอ้
ใช่ไหม
ฉันก็ไม่มั่นใจแฮะ
ที่บริเวณนี้แหละมันที่จำได้อยู่ เราเดินสำรวจตรงนี้สักหน่อยไหมเผื่อหนอนสะพานอยู่ใต้สะพานตรงนั้นน่ะ
ก็ดีก็ดี โอ้โอ้นี่มันทานน้ำ เอ๊ะ
ถ้าน้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลา
แต่ฉันไม่เห็นนะ
แต่ฉันไม่เห็นปลาสักตัวหรือหนอนสะพานจะอยู่ฝั่งนี้นะเพราะดินมันสไลด์มันก็เลยปิดภูเขาตรงนี้ไปนะ
โอ้จริงด้วยแฮะสมัยก่อนมันอาจจะยังไม่ปิด เราเลยเจอหนอนสะพานแถวนี้หรือเปล่า
เอ้ยจริงไหมน่าจะใช่นะแต่ว่าไม่คุ้นเลยแฮะ
เอหรือผิดสะพาน
อืม
ฉันก็พูดไปเรื่อย
ผิดสะพานเหรอ เออเป็นไปได้แฮะ
งั้นก็ไปอีกสะพานหนึ่ง
หรือว่าในอุโมงค์นั้น
อ๋อไปด้วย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 ฉันขึ้นก่อนฉันขึ้นโอเคขึ้นแล้วก็
หรือว่าอยู่ในอุโมงค์นั้น แต่เราไม่ควรเข้าไปใกล้ๆนะชายเกิลเราต้องส่องไกลๆน่ะ
อ๋อ ฉันว่าอุโมงค์นั้นฉันว่าอุโมงค์นั้น ฉันคุ้นมาก
ใช่ๆแต่ว่า คุณลงจอดตรงนี้เลยดีกว่าเราอย่าเข้าไปใกล้เลยชายเกิล
โอเคโดดลงเลยเอาฉันโดดลงแล้ว
ฉันว่าแอบส่องตรงนี้แหละชายเกิลไหนส่องซิส่อง
อุโมงค์ทางโน้น อ้าว
ส่องเร็วส่อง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 
เอาคนละอุโมงค์กันเหรอ
ส่องส่อง
เอ๊ะไม่ใช่อุโมงค์นี้อุโมงค์นั้นต่างหาก นี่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 อุโมงค์นี้ โอ้ยพึบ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 
อ่า ชายเกิลอยู่ไหนน่ะ
ส่องอยู่ที่อุโมงค์น่ะอยู่ตรงสามแยก
ส่องอยู่ปลายอุโมงค์ สามแยกปลายอุโมงค์
สามแยกฉันส่องที่ปลายอุโมงค์อุโมงค์ภูเขา
อุโมงค์ไหนแฮะ ชายเกิลมาเจอที่รถสิอุโมงค์ภูเขาเหรอไม่ใช่ชายเกิลอุโมงค์นี้มาดูสิ
เอ้า เราจะเจอกันไหมนะวันนี้หนอนสะพานน่ะ
นี่บันนี่ว่ามันอยู่ในอุโมงค์นี้นะ
เฮ้
ต้องซูมไปดูใกล้ๆสิบันนี่เห็นอยู่น่ะเห็นไหมน่ะ
โอ้
มันหลับอยู่น่ะ
โอ้จริงด้วยแฮะ ผ่านไป 4-5 ปียังตัวไม่โตขึ้นเลยน่ะ
นี่ต้องขับไปดูใกล้ๆ
โอ้ไปเข้าด้วยเข้าด้วย เอ๊ะหรือว่ามันเป็น หนอนสะพาน generation ใหม่หนอนสะพาน Gen C น่ะหรือ Gen Alpha
เราลองปลุกมันดูไหม
โอ้ย
บีบแตร
ว้าบันนี่เธออย่าปลุกมัน
บีบแตรฮ่าฮ่าบีบแตร
เอ๊ะโอ้
บีบแตรโอ้มันหนีมันหนีฮ่า <chuckles> มันคงไม่ชอบเราน่ะ
เออมันเขาคิดว่าเฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล
ว้าย
้ วโอ้ เออ
โอ้ตายแล้วตายแล้วตายแล้วเออมันตามเรามาโอ้มันเงือบมันงับมันงับ
เย้ ย โดนงาบแล้วจ้า
โอ้หนีดีกว่าหนีดีกว่า
อุ้ยอุ้ยรถ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ตายตายแล้ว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 โอ้โอ้บันนี่บันนี่
รถมันงับรถมันงับ โอ้เดินงับเดินงับ โอ้ยหนีหนีหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน
โอ้โอ้ย เฮ้ยก็ยังชั่วดีนะรถเธอลอยได้นะอ้าโอ้ย
โอ้ ชนยอดไม้อีก
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ตายแล้วตายแล้วหนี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 
โอ้ยไม่ เดี๋ยวนี้ฉันไม่น่าไปบีบแต่ใส่มันเลยโอ้เชื่อใจเก็บทุกยอดไม้เลยแฮะ
โอ้ชนยอดไม้อีก โอ้หนีก่อน
โอ้นอนหนอนสะพานโอ
โอ้้ ว้ายช่วยด้วย
เอ้ย
ทุกคนหนอนสะพานไล่
โอ้ตายแล้ว
ไปละจ้าไม่อยู่แล้ว
ข้ามฟากข้ามฟากไปเลย โอ้โอ้ โอ้ โอ้บันนี่ฉันว่าเรารอดแล้วน่ะ โอ
เอ้
ยใครอย่างชั่ว
ก็ยังชั่ว
เฮ้ย
โอ้ย
ไม่น่าเลย
หนอนสะพานมีอยู่จริงทุกคน เราไปพิสูจน์มาแล้วนะ
ก็ ใช่ มันอยู่ที่นี่ตลอดอยู่ที่นี่เสมอมาจนตอนนี้เป็นหนอนเจนอะไรอะเจนอัลฟา
เจนอัลฟา <chuckles> ในที่สุดเราก็ได้รู้ว่าหนอนสะพานยังอยู่สบายใจแล้วงั้นเรากลับดีกว่า <chuckles>
โอเคกลับได้
Let's go
บันนี่แต่ว่าเรามาสำรวจนี่ทั้งทีทำไมเราเจอหนอนสะพานแค่ตัวเดียวเองน่ะมันอยู่มาตั้ง 4-5 ปีแล้วมันน่าจะแบบว่า
ไม่รู้แฮะ น่าจะมีเยอะกว่านี้เนาะ
ขยายพันธุ์เพาะพันธุ์สิตั้งแต่เจนอะไรนะเออ
อ่า
เออ โอ้
อะไรนะชายเกิลว่า
อ่า เยอะข้างหน้าเรา
อืม นี่ว่าถ้าเรากวนมันตอนนี้มันน่าจะตื่นไหม
เอ๊ะฉันว่างั้นแหละเป็นฝูงเลยนะ
โอ้โอ
โอ้ โอ้ทำไงดี มันรู้ตัวหรือยังว่าเราอยู่ตรงนี้ แต่แล้วฉันไม่กล้าลงจากรถเลยน่ะ
เออมันตอนนี้มันคลานผ่านรถเราไปหลายตัวแล้วนะชายเกิล
เอ๊ะนั่นน่ะสิ โอ้
เอ่อ
โอ้ แสดงว่า ตรงนี้แหละจุดกำเนิดของจริงมันกำลังเพาะพันธุ์แพร่พันธุ์เมืองนี้จะกลายเป็นเมือง
เว้อ
เออ
เขาว่าทำไมเมืองนี้เป็นเมืองร้าง
ใช่เลยเพราะว่าก็เยอะๆเป็นเมืองของหนอนสะพานไปแล้ว
หนีดีกว่าเราไปปลุกมันตื่นซะแล้ว
โอ้ มันนี่ขึ้นที่สูงขึ้นที่สูงขึ้นที่สูง โอ้
โอ
ย้ โว้
ว้ายรถน้ำมันหมด
ย โอ้โอ้ตาเอ้ยแย่แล้วบันนี่เธอหัวทิ่มอยู่รีบออกมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
ชายเกิลเราต้องเดินแล้วนะ
บันนี่เธอออกมาจากรถ
โอ้ชายเกิลอยู่ไหน
เร็วเธอนี่ฉันวิ่งออกมาแล้วฉันวิ่งออกมาแล้วฉันเห็นมันกำลังวิ่งมา
โอ้รถมันน้ำมันหมดแต่เมื่อตะกี้นะโอ้โอ้โอ้มันวิ่งมาไวมันวิ่งมาไวเราไม่น่าไปปลุกมันเลย
โอ้โอ้มันวิ่งมามันมาแล้วมันมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยมัน เอา
ชายเกิลวิ่งไปขึ้นยอดเสาวิ่งไปขึ้นยอดเสาแล้วว้าว
ยอดเสาเสาไหนเสาไหนโอ้
ชายเกิลระวัง ไม่ เออ เราคิดดีแล้วใช่ไหมที่ไปปลุกมันน่ะ
ฉันว่าเราก็ไม่ได้ปลุกนะรอบนี้สงสัยเสียงรถเครื่องเธอดังน่ะ
เออรถมันน้ำมันจะหมดน่ะ
โอ้โอ้ไม่น่าอยากรู้อยากเห็นหนอนสะพานเลยแฮะแต่อย่างน้อย
แต่ว่าอย่างน้อยเราก็ได้รู้ไงว่ามันมีปริมาณกี่ตัวนะ
ใช่เลยอย่างน้อยเราก็รู้ว่าแม้ว่าจะผ่านไป 4-5 ปีหนอนสะพานพวกนี้ก็ยังอยู่ที่นี่ตลอดไป